กรอกชื่อแล้วก็กรอกธนาคารเป็นของตัวเองค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเผอิญไปกดตรง delete ค่ะเพื่อนๆช่องที่กรอกข้อมูลบัญชีนะคะ หายไปเลยค่ะเพื่อนๆตกใจยิ่งตกใจไปใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะกู้คืนมาได้ยังไงนะคะ ก็เลยเอาข้อความนี้ไปหยอด
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes.
สวัสดีค่ะยายแรมเมียฝรั่งอเมริกามาแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีดีค่ะเพื่อนๆ ก็เลยอยากจะ ออกมา นั่งชมสวนแล้วก็ชมดอกไม้ของตัวเองนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดอกดาวเรืองที่ยายแรมปลูกเองนะคะเพื่อนๆโอ้ยงามงามค่ะ ปลูกไว้สองที่ค่ะดาวเรืองค่ะ อยู่ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าของหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ ยายแรมก็เลย ออกมาเชยชมตอนเย็นๆนี่แหละค่ะ ฟังเสียงจักจั่นไปด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีคลิปอันนี้ค่ะเพื่อนๆ คลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เพื่อนๆที่ยายแรมทำคลิปไว้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเอาดอกไม้ทัดหูก่อนค่ะ เดี๋ยวเอาดอกไม้ทัดหูก่อนนะคะ เอาดอกอันนี้จะเห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อ้าว เอาดอกดาวเรืองดีกว่าค่ะ เพื่อนๆ มันยาวก้านยาวค่ะมันทัดหูได้สบายเลยค่ะแล้วก็สวยด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ยายแรมทำไว้นะคะ คลิปที่แล้วก็คือยายแรมมีปัญหาค่ะเพื่อนๆ มีปัญหาก็เลยอยากจะมาแชร์หรือว่าเอาปัญหานั้นมาแบ่งปันเพื่อนๆ คนที่ทำ YouTube ใหม่ หรือว่า คนที่กำลังจะเปิดสร้างรายได้ได้นะคะเพื่อนๆ ยายแรมเจอปัญหายายแรมก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าข้อมูลทุกอย่างของ YouTube นะคะเพื่อนๆ มันไม่มีปิดบังค่ะเพื่อนๆ ถ้าปิดบังก็คือติดเหลืองติดแดงค่ะเพื่อนๆ ถ้าคลิปไหนที่ติดเหลืองติดแดงนะคะเพื่อนๆ ยายแรมก็จะไม่ ปล่อยคลิปนะคะ ก็คือจะลบทิ้งทันทีเลยค่ะ คลิปติดเหลืองติดแดงนะคะ ถ้าคลิปไหนเป็นประโยชน์หรือว่ามีสาระเขาก็จะปล่อยเป็นไฟเขียวค่ะเพื่อนๆ คลิปนั้นก็คือเป็นสีเขียวค่ะ เงินเหรียญก็จะเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆ เอาวันนี้ยายแรมก็จะมาแชร์คลิปอันนี้ค่ะเพื่อนๆ หลังจาก คลิปที่แล้วนะคะ ที่ยายแรมทำไว้ก็คือ เลขที่บัญชี เป็นของสามีนะคะ ก็คือสามารถรับเงินได้นะคะ คลิปที่แล้วที่ยายแรมทำก็คือแบบว่าชื่อ Google AdSense เป็นชื่อของยายแรมนะคะ แต่เวลา Google AdSense บอกว่าให้ใส่เลขที่บัญชีเข้าไปเป็นธนาคาร แต่ยายแรมเอาชื่อของสามีใส่นะคะ เพราะว่ายายแรมไม่มีธนาคารไม่มีชื่อธนาคารที่จะรับเงินจากYouTube นะคะ หรือว่า Google AdSense นะคะ เพื่อนๆยายแรมก็เลยได้เอา ชื่อของแฟนนะคะ หรือว่าธนาคารของแฟนนะคะ ใส่เข้าไป แต่ก็รับเงินได้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะเพื่อนๆ ทีนี้คลิปต่อมานะคะยายแรมก็เลยได้ ไปเปิดบัญชีเองค่ะเพื่อนๆ ได้เงินจาก YouTube นี่แหละค่ะ ไปเปิดบัญชีค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่ได้เงิน YouTube นะคะเพื่อนๆ ยายแรมก็คงไม่ได้เปิดบัญชีค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอะไรไหมคะ เพราะว่ายายแรมไม่อยากจะเอาเงิน YouTube นี่ค่ะไปปนกับบัญชีอื่นค่ะ มันยอดมันจะ ไม่รู้ค่ะ ก็เลยจะเปิดบัญชีนี้เป็นบัญชีของGoogle AdSense โดยเฉพาะเลยค่ะ คือรับเงินจาก YouTube โดยเฉพาะเลยค่ะ ก็จะเราจะรู้ว่ายอดเข้ายอดออกเท่าไหร่ชัวร์ๆค่ะ ไม่ต้องไปเอาปนกับบัญชีที่เรามีอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เอาทีนี้ยายแรมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรระหว่างที่ยายแรมไปเปิดบัญชีนะคะ คือก็มีเพื่อนอีกแล้วค่ะ ก็คือน้องโรสนะคะ โรสช่องโรสเมียฝรั่ง เขยอีสานนะคะ USA นะคะแนะนำยายแรมบอกว่าเนี่ยพี่แรมไปเปิดบัญชีนี่ค่ะ Bank of America นะคะ ก็คือแบงค์ที่สามารถที่จะ รับแต่พาสปอร์ตอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ายายแรมอยู่ในขั้น step ที่รอ green card 10 ปีอยู่นะคะ ยังไม่มีใบ green card 10 ปีนะคะ ที่จะไปเปิดธนาคารอื่นก็มันก็ลำบากค่ะ น้องโรสเขาก็เลยแนะนำให้ยายแรมนะคะ ไปเปิดบัญชี Bank of America นะคะเพื่อนๆ ที่เขาสามารถที่จะรับแต่พาสปอร์ตก็พอค่ะ เหมือนคนเราต่างชาตินะคะ มีต่างชาติก็คือสามารถเปิดแบงค์นี้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะยายแรมก็เลยไปเปิดค่ะ ได้เงิน YouTube เงิน YouTube โอนเข้าบัญชีของสามีนะคะ ก็ให้สามีไปรีบกดออกมาค่ะเพื่อนๆ <laughs> กลัวยอดหายไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ กลัวยอดหาย กลัวยอดยิ่งมันได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆกลัวยอดหาย ก็เลยให้สามีฝรั่งเนี่ยค่ะไปรีบกดออกมานะคะ แล้วก็เอาเงินตรงนี้นะคะ ไปเปิดบัญชีใหม่แล้วก็เอาเงินตรงนี้เข้าไปค่ะเพื่อนๆ เปิด Bank of America นะคะเพื่อนๆ พอยายแรมไปเปิดปุ๊บวันนั้นนะคะเพื่อนๆ ก็กลับมาค่ะ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนค่ะ จะเปลี่ยนแบงค์หรือว่าเปลี่ยนชื่อในการรับเงินจาก Google Adsens นะคะ เงิน YouTube นะคะเพื่อนๆยายแรมก็กดเข้าไปค่ะเพื่อนๆ กดเข้าไปในGoogle Adsens นะคะ กดเข้าไปค่ะเพื่อนๆ กดไปกดมาค่ะเพื่อนๆ มันจะมี 3 ช่องให้เรากรอกใช่ไหมคะ มียอดเงินแล้วก็มีการรับชำระเงินอย่างไร อย่างไรที่คุณจะรับชำระเงิน แล้วก็มียอด ติดต่อนะคะ มี 3 ช่องนะคะเพื่อนๆเผอิญยายแรมแบบไปกดช่องที่แบบเป็น รับ ขั้นตอนในการรับเงินอย่างไรนะคะเพื่อนๆยายแรมไปกด delete ค่ะ delete ก็คือลบช่องนั้นทิ้งค่ะเพื่อนๆช่องรับเงินอย่างไรของยายแรมนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ของยายแรมก็คือ how you get to pay how you get to pay มันหายไปค่ะเพื่อนๆตกใจไปอีกค่ะเพื่อนๆเราจะเอาเลขที่บัญชีใส่ไปยังไงในเมื่อช่องนั้นมันหายไปค่ะเพื่อนๆเราจะกู้คืนกลับมาได้ยังไง อันนี้ก็คือ เป็นปัญหาอีกแล้วค่ะยายแรมก็เลยต้องเข้าไปที่ในกลุ่มของอาจารย์เสกสรรนะคะ กลุ่มของอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นะคะเขาจะมีเพจแล้วก็จะมีกลุ่ม ใครมีปัญหาอะไรนะคะ ก็ไปหยอดไว้ค่ะเพื่อนๆก็ได้คำตอบมาค่ะเพื่อนๆมีเพื่อนอีกคนนึงค่ะยายแรมก็เลยเอาข้อความที่ยายแรมมีปัญหานะคะ ไปหยอดไว้ค่ะ ว่ามีใครจะให้คำอธิบายกับยายแรมได้ไหมยายแรมถามบอกว่า จะเปลี่ยนชื่อธนาคารรับเงินนะคะแต่เผอิญไปกด delete ออกก็คือช่องนั้นหายไปเลยค่ะเพื่อนๆจะทำยังไงคะหาที่กรอกบัญเลขที่บัญชีแบงค์ใหม่ไม่ได้ หาไม่เจอมันไม่มีให้กรอกเลยค่ะเพื่อนๆทีนี้ก็มีเพื่อนอีกคนนึงค่ะ ที่เขามาตอบคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆเขาก็บอกว่า รอสัก2-3 วันนะคะ นะครับ ค่อยมาดูใหม่ รอสัก2-3 วันนะครับ ค่อยมาดูใหม่ ทีนี้ยายแรมก็ ตกใจค่ะเพื่อนๆทำอะไรก็มี <laughs> ทำอะไรก็ติดขัดไปหมดหรือว่าทำอะไรก็มีแต่ปัญหาไปหมดนะคะเพื่อนๆตกใจค่ะ ขนาดจะเอาไปเปิดแบงค์เป็นของตัวเองแล้วจะเอามาเปลี่ยนเป็นชื่อของตัวเองก็คือไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับบัญชีของสามี ว่ารายรับรายจ่ายมันเข้าเท่าไหร่อะไรนี้ประมาณนี้นะคะยายแรมก็เลยต้องมากรอกชื่อแล้วก็กรอกธนาคารเป็นของตัวเองค่ะเพื่อนๆเพื่อนเพื่อนเผอิญไปกดตรง delete ค่ะเพื่อนๆช่องที่กรอกข้อมูลบัญชีนะคะ หายไปเลยค่ะเพื่อนๆตกใจยิ่งตกใจไปใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะกู้คืนมาได้ยังไงนะคะ ก็เลยเอาข้อความนี้ไป หยอด ในกลุ่มเพจของอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นะคะ ก็ได้คำตอบมาบอกว่า พี่ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยว Google เขาก็กลับมาให้ค่ะเพื่อนๆ2-3 วันเขาก็กลับมาให้ค่ะ ของยายแรมนะคะยายแรมก็รอนะคะ 2-3 วันจะมาไหมนะคะเพราะเอิญวันที่8สิงหาวันที่8นะคะGoogle AdSense เนี่ยจะเอาเงินเข้า เอาเข้าใน คือตัดยอดนะคะตัดยอดของยายแรมนะคะ ว่ายายแรมเดือนนี้ได้เท่าไหร่เขาก็จะเอาเงินเข้าไปใน Google AdSense นะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะงงนะคะว่า เช็คยอดของเงิน YouTube ที่ตรงไหนนะคะเพื่อนๆถ้าชัวร์ให้เช็คที่เดียวเลยค่ะเพื่อนๆก็คือ Google AdSense นะคะเพื่อนๆที่เป็นช่องสีน้ำเงินน้ำเงินนะคะ อันนั้นคือชัวร์สุดเลยค่ะ ว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่สรุปยอดเท่าไหร่แล้วเขาจ่ายวันไหนอะไรเนี่ยนะคะ ของยายแรมเขาก็จะตัดยอดทุกวันที่ 8 ของเดือนนะคะ คือตัดยอดว่าเดือนนี้คุณทำเงินได้เท่าไหร่นะคะเขาก็จะเอาไปหยอดไว้ตรงที่ Google AdSense นะคะพอเขาตัดยอดของยายแรมวันที่ 8 นะคะ ก็เอาเข้าไปนะคะ ยอดเงินก็ขึ้นนะคะเพื่อนๆ จากยอดที่ยายแรมเอาเงินออกมาแล้ว ยอด Google AdSense เขาก็จะเป็นศูนย์ให้เรานะคะเพื่อนๆ ทีนี้เดือนใหม่เขาก็จะตัดยอดมาก็คือ เขาก็จะเอาเงินเข้าค่ะ ยอด ก็ขึ้นนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ช่องนั้นมันก็กลับมาหายายแรมค่ะเพื่อนๆ ยายแรมก็โล่งใจไปอีกค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ คนไหนที่เจอเหตุการณ์เหมือนยายแรมแบบนี้นะคะ เคสแบบนี้นะคะ อย่าไปตกใจหรือว่าตื่นตระหนกเกินจนเกินไปนะคะ มันไม่หายไปไหนหรอกค่ะเพื่อนๆ เราแค่กด delete แล้วก็กดลบออกไปคือมันไม่กลับมา 2-3 วันมันก็กลับมาจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ เราก็สามารถที่จะเอาเลขที่บัญชีใหม่หรือว่าชื่อใหม่หรือว่าชื่อแบงค์ใหม่เข้าไปใหม่ได้เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ยายแรมก็happy แล้วค่ะ ก็คือ มีชื่อเป็นของตัวเองนะคะ ชื่อแบงค์เป็นของตัวเอง แล้วก็มีhappy ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็สนุกในการทำคลิปต่อไปค่ะ จะได้มากได้น้อยยายแรมก็ไม่ซีเรียสค่ะยายแรมก็สนุกค่ะ เพราะว่ายายแรมมีทั้งเพื่อนได้ทั้งเพื่อนนะคะ ได้ทั้งเพื่อนที่จริงใจนะคะ แล้วก็มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการทำ YouTube นะคะ เพื่อนๆของยายแรมสามารถให้คำตอบได้ทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าเขามีประสบการณ์นะคะ เพื่อนคนไหนที่เพิ่งทำ YouTube นะคะ เพื่อนๆ อย่าไปปรึกษาคนที่เขายังไม่ผ่านกฎนะคะเพื่อนๆ ถ้าเขายังไม่ผ่านกฎเขาก็จะไม่รู้ว่ามันอะไรคืออะไรนะคะเพื่อนๆ ก็คือให้เขาไปปรึกษาคนที่เขาได้รับเงินแล้วและได้รับเงินเดือนจาก YouTube แล้วนะคะ คือไปปรึกษาเขาได้ค่ะเขาจะให้คำตอบเป๊ะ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 เหมือนยายแรมเลยค่ะ เพราะว่ายายแรมเคยปรึกษามาแล้วค่ะ ได้ผลจริง ๆ ค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆนะคะอ้าว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ วันนี้ยายแรมก็เลยมาแชร์สาระดีๆ เกี่ยวกับการแบบว่า ช่องกรอกบัญชีหายไปและจะกลับมาได้ยังไงนะคะ ก็คือสรุปก็คือถ้าเราไปกด delete ช่องกรอกเลขที่บัญชีหรือเลขที่ธนาคารนี้ค่ะ มันหายไปนะคะ มันก็กลับมาได้ 2-3 วันค่ะ ถ้า Google AdSense ตัดยอดนะคะ ช่องนั้นก็จะขึ้นมาอัตโนมัติค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ยายแรมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของยายแรมด้วยค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ย ยุงกัดค่ะ ยุงกัดหลัง <laughs> กว่าจะถ่ายคลิปแล้วยุงกัดหลังค่ะเพื่อนๆ ประมาณ 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่โอ้ย ยุงหลายค่ะยามกลางเว็นนี่บรรยากาศดีอยู่ค่ะยามแลงนี่บรรยากาศดีเสียอย่างเดียว ยุงหลายหลายหลายค่ะ ยุงหลายหลายค่ะ อลาสกี้โด <laughs> บ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.